คนเกิดปีฉลูเป็นมนุษย์ผู้ชายธาตุดินมิ่งขวัญตกอยู่ที่ต้นตาล สิทธิกาลิยะ อาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า หญิงชายผู้ใดก็ดีเกิดในปีฉลูชันษาตกอยู่ที่ปากพรม พระจันทร์เป็นปาก ปากนั้นเจรจาโอหัง รู้หลักนักปราชญ์ มักชอบเจรจาเรื่องราวต่างๆของคนอื่นเล่าเรียนวิชาต่างๆดีเจรจาหลักแหลม พระอังคารกับพระฤหัสบดีเป็นมือทำการงานมิสู้จะดี พระอาทิตย์เป็นใจ เป็นคนฉลาดเข้าใจในเรื่องราวต่างๆได้ง่าย และเข้าใจทางความพอใจคบหาสมณะ และเจ้านายขุนนางท้าวพญา พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นเท้าเป็นคนไม่ชอบเดิน ไปไหนมักไปด้วยยวดยานพาหนะ พระเสาร์เป็นที่นั่ง เป็นคนมีตัณหาแรง ถ้าเป็นชายมักจะมีเมียมาก ถ้าเป็นหญิงมักมีตำหนิในที่ลับ เป็นชายมักจะเจรจาชอบใจผู้หญิง เป็นคนใจอ่อนใจบุญ ถ้าเป็นหญิงมักจะหย่าผัว